คุณจงเอามือมากอดตัวเอง สัมผัสตัวเองด้วยความรัก แล้วหลับตาลง จงมองเด็กน้อยในตัวคุณ ด้วยสายตาที่คุณสังเกตได้ว่า เขาดูเป็นอย่างไร และรู้สึกอย่างไร ปลอบเด็กน้อยของคุณ ขอโทษเขา บอกเขาว่าคุณเสียใจแค่ไหน ที่ละทิ้งเขา คุณไม่ได้อยู่กับเขามานานเหลือเกิน และวันนี้คุณพร้อมจะชดเชยให้เขาแล้ว สัญญากับเด็กน้อยในตัวคุณว่า คุณจะไม่มีวันทิ้งเขาไปไหนอีกเลย เมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการคุณ เขาจะยื่นมือมาสัมผัสคุณได้ และคุณจะอยู่กับเขา ถ้าเขากลัว คุณจะกอดเขา ถ้าเขาโกรธ คุณจะให้เขาแสดงความโกรธออกมาได้ บอกเขาว่า คุณรักเขามาก คุณรักเขามากแค่ไหน รักเขามากที่สุด คุณมีพลังที่จะช่วยสร้างโลกนี้ คุณและเด็กน้อยในตัวคุณ ต้องการการอาศัยอยู่ คุณมีพลังแห่งจิตใจและความคิด จงเห็นตัวเองสร้างโลกที่ดีเลิศ จงเห็นเด็กน้อยในตัวคุณ ผ่อนคลาย ปลอดภัย เห็นเด็กน้อยในตัวคุณ ยิ้ม หัวเราะ มีความสุข เห็นเด็กน้อยในตัวคุณ วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ วิ่งอย่างอิสระ สัมผัสดอกไม้ กอดต้นไม้ อย่างมีความสุข เล่นกับลูกหมา เล่นกับลูกแมว อย่างมีความสุข เอามือไปสัมผัส ลูกหมาลูกแมว และก็ยิ้มหัวเราะอย่างมีความสุข เห็นเด็กน้อย ไกวชิงช้าสูงกว่าต้นไม้ หัวเราะเบิกบาน แล้ววิ่งกลับมากอดคุณ จงเห็นคุณและเด็กน้อยมีสุขภาพดี และใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่มีความสุข และปลอดภัย มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับพ่อและแม่ของคุณ เพื่อนและเพื่อนร่วมงานของคุณ ทักทายอย่างเบิกบาน ไม่ว่าจะไปที่ไหน มีคนต้อนรับทุกที่ที่คุณไป ทุกที่ที่คุณและเด็กน้อยของคุณไป มีความรักใคร่สนิทสนม ยินดีต้อนรับ ทักทายเบิกบานทุกๆที่ เห็นว่าตัวเองอยากอยู่ที่ไหน และอยากทำงานอะไร และเห็นตัวเองสวยงาม สุขภาพดี มีความสุข มีความสบายใจ และเป็นอิสระ เห็นรอยยิ้มของทุกคนรอบข้าง ได้ยินเสียงหัวเราะ คุณอยู่ในพื้นที่ที่สะดวกสบาย สะอาดบริสุทธิ์ อบอุ่น ปลอดภัย เห็นตัวคุณเองสุขภาพดี สวยงาม เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา และมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ จงมองเด็กน้อยในตัวคุณ ด้วยสายตาที่คุณสังเกตได้ว่า เขาดูเป็นอย่างไร และรู้สึกอย่างไร ปลอบเด็กน้อยของคุณ ขอโทษเขา บอกเขาว่า คุณเสียใจแค่ไหน ที่ละทิ้งเขา คุณไม่ได้อยู่กับเขามานานเหลือเกิน และวันนี้คุณพร้อมจะชดเชยให้เขาแล้ว สัญญากับเด็กน้อยในตัวคุณว่า คุณจะไม่มีวันทิ้งเขาไปไหนอีกเลย เมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการคุณ เขาจะยื่นมือมาสัมผัสคุณได้ และคุณจะอยู่กับเขา ถ้าเขากลัว คุณจะกอดเขา ถ้าเขาโกรธ คุณจะให้เขาแสดงความโกรธออกมาได้ บอกเขาว่า คุณรักเขามาก คุณรักเขามากแค่ไหน รักเขามากที่สุด คุณมีพลังที่จะช่วยสร้างโลกนี้ คุณและเด็กน้อยในตัวคุณ ต้องการการอาศัยอยู่ คุณมีพลังแห่งจิตใจและความคิด จงเห็นตัวเองสร้างโลกที่ดีเลิศ จงเห็นเด็กน้อยในตัวคุณ ผ่อนคลาย ปลอดภัย เห็นเด็กน้อยในตัวคุณ ยิ้ม หัวเราะ มีความสุข เห็นเด็กน้อยในตัวคุณ วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ วิ่งอย่างอิสระ สัมผัสดอกไม้ กอดต้นไม้ อย่างมีความสุข เล่นกับลูกหมา เล่นกับลูกแมว อย่างมีความสุข เอามือไปสัมผัส ลูกหมาลูกแมว และก็ยิ้มหัวเราะอย่างมีความสุข เห็นเด็กน้อย ไกวชิงช้าสูงกว่าต้นไม้ หัวเราะเบิกบาน แล้ววิ่งกลับมากอดคุณ จงเห็นคุณและเด็กน้อยมีสุขภาพดี และใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่มีความสุข และปลอดภัย มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับพ่อและแม่ของคุณ เพื่อนและเพื่อนร่วมงานของคุณ ทักทายอย่างเบิกบาน ไม่ว่าจะไปที่ไหน มีคนต้อนรับทุกที่ที่คุณไป ทุกที่ที่คุณและเด็กน้อยของคุณไป มีความรักใคร่สนิทสนม ยินดีต้อนรับ ทักทายเบิกบานทุกๆที่ เห็นว่าตัวเองอยากอยู่ที่ไหน และอยากทำงานอะไร และเห็นตัวเองสวยงาม สุขภาพดี มีความสุข มีความสบายใจ และเป็นอิสระ เห็นรอยยิ้มของทุกคนรอบข้าง ได้ยินเสียงหัวเราะ คุณอยู่ในพื้นที่ที่สะดวกสบาย สะอาดบริสุทธิ์ อบอุ่น ปลอดภัย เห็นตัวคุณเองสุขภาพดี สวยงาม เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา และมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ